1ประจำปีพ.ศ. 2564 ข้าพเจ้าเลขานุการสภาเทศบาลเมืองบ้านฉาง ได้ตรวจสอบรายชื่อ สมาชิกสภาเทศบาลที่เข้า มาร่วมประชุมแล้วปรากฏว่ามีสมาชิกสภาเทศบาลเมืองบ้านฉาง มาประชุม 18 ท่าน ซึ่งมาตรา 27 แห่งพระราชบัญญัติเทศบาล พ.ศ. 2496 รวมแก้ไขถึงฉบับที่ 14 พ.ศ. 2562 กำหนดว่าการประชุมสภาเทศบาล ต้องมีสมาชิกสภาเทศบาลมาประชุม ไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกที่มีอยู่ จึงจะเป็นองค์ประชุม เมื่อสภาเทศบาลเมืองบ้านฉางประกอบด้วย สมาชิกที่อยู่ 18 ท่านและมาประชุม 18 ท่าน ถือว่าครบองค์ประชุม จึงขอเรียนเชิญท่านประธานสภาเทศบาลเมืองบ้านฉาง ได้จุดธูป เทียนบูชาพระรัตนตรัยและดำเนินการประชุมตามระเบียบวาระ การประชุมต่อไปขอเรียนเชิญครับ
เชิญนะครับ เมื่อสมาชิกสภาเทศบาลเมืองบ้านฉาง มาครบองค์ประชุมแล้ว ผมขอเปิดการประชุมสภาเทศบาลสมัยประชุมสามัญสมัยที่2ครั้งที่1ประจำปีพ.ศ. 2564 ณ บัดนี้ วาระที่1เรื่องที่ประธานแจ้งที่ประชุมทราบ ไม่มีนะครับ ต่อไประเบียบวาระที่2เรื่องรับรองรายงานการประชุมสภาเทศบาลเมืองบ้านฉาง ครั้งแรกเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน พ.ศ. 2564 เนื่องจากยังไม่มีคณะกรรมการ สามัญในชุดกับคณะกรรมการตรวจรายงานการประชุม จึงขอเชิญเลขานุการสภาเทศบาลชี้แจงระเบียบข้อบังคับขอเชิญครับ
เรียนท่านประธานสภาเทศบาลที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่าน ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยข้อบังคับการประชุมสภาท้องถิ่น พ.ศ. 2547 รวมทั้งที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่2 พ.ศ. 2554 ข้อ 33 รายงานการประชุมสภาท้องถิ่นชั่วคราว ต้องให้คณะกรรมการตรวจรายงานการประชุมได้ตรวจสอบ แล้วให้ทำสำเนารายงานการประชุม ซึ่งคณะกรรมการตรวจสอบรายงานการประชุม ได้ตรวจสอบแล้วขึ้นอย่างน้อย2ฉบับ เพื่อให้สมาชิกสภาท้องถิ่น ได้มีโอกาสตรวจดูได้ก่อนเวลาประชุมไม่น้อยกว่า1วัน เพื่อให้สภาท้องถิ่นรับรอง รายงานการประชุมนั้น ข้อ 34 เมื่อสภาท้องถิ่น ได้รับรองรายงานการประชุมครั้งใดแล้ว ให้ประธานสภาท้องถิ่นลงชื่อ ในรายงานการประชุมนั้นไว้เป็นหลักฐาน รายงานการประชุมสภาท้องถิ่นที่คณะกรรมการตรวจรายงานการประชุม ยังไม่ได้ตรวจสอบ รายงานการประชุมที่สภาท้องถิ่นยังไม่ได้รับรอง หรือรายงานการประชุม ที่สภาท้องถิ่นได้รับรองแล้วแต่ประธานสภาท้องถิ่น ยังไม่ได้ลงมือ ชื่อไว้เป็นหลักฐาน เพราะเหตุครบอายุของสภาท้องถิ่น หรือมีการยุบสภาท้องถิ่น ให้ผู้ที่ดำรงตำแหน่งเลขานุการสภาท้องถิ่นณวันที่ มีเหตุดังกล่าวบันทึกเหตุการณ์นั้น ไว้ท้ายรายงานการประชุมดังกล่าว และให้ผู้ที่ดำรงตำแหน่ง ประธานสภาท้องถิ่นในการประชุม ครั้งนั้นเป็นผู้ตรวจสอบแก้ไข และรับรองการประชุมนั้นภายใน7วัน นับแต่วันที่มีเหตุ ถ้าไม่รับรอง ภายในเวลาดังกล่าวให้ถือว่า ได้รับรองรายงานการประชุมนั้นแล้ว ขอบคุณครับ
รายงานการประชุมดังกล่าวได้ส่งให้สมาชิกสภาเทศบาลทุกท่านแล้ว ขอให้ท่านช่วยกันตรวจสอบหากสมาชิกสภาเทศบาลท่านใดมีความประสงค์ จะแก้ไขเพิ่มเติมประการใด โปรดนำเสนอต่อที่ประชุมด้วยครับ ไม่มีนะครับ เมื่อไม่มีสมาชิกสภาเทศบาลท่านใด จะขอแก้ไขรายงานการประชุมจึงขอมติจากที่ประชุมว่า สมาชิกสภาเทศบาลท่านใดเห็นควรรับรองรายงานการประชุมดังกล่าว ได้โปรดยกมือขึ้นครับ ครับ เป็นว่าที่ประชุมมีมติ ที่ประชุมเมื่อ <coughs> เป็นว่าที่ประชุมมีมติเห็นชอบรับรองรายงานการประชุม สภาเทศบาลเมืองบ้านฉางครั้งแรกเมื่อวันที่ 7 มิถุนายนเห็นชอบเอกฉันท์นะครับ17 เสียงครับ ต่อไประเบียบวาระที่ 3 เรื่องการแถลงนโยบายของนายกเทศมนตรีเมืองบ้านฉาง ต่อสภาเทศบาล ขอเชิญท่านนายกเทศมนตรีเมืองบ้านฉางเสนอ แถลงนโยบายครับ
ท่านประธานสภา ที่เคารพ ท่านสมาชิก ผู้ทรงเกียรติที่รักทุกท่าน ตลอดถึงหัวหน้าส่วนราชการ สังกัดเทศบาลเมืองบ้านฉาง ด้วยความเคารพ กับผมนายอติเทพจริยเวชวัฒนา ขอแถลงนโยบายในการทำงาน ในฐานะเป็นนายกเทศมนตรีเมืองบ้านฉาง ซึ่งวันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 11 มิถุนายน 2564 ตามที่กรรมการเลือกตั้งได้มีประกาศลงวันที่ 25 พฤษภาคม เรื่องผลการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเมืองบ้านฉาง ประกาศให้กับผมนายอติเทพวัฒนา เป็นผู้ได้รับเลือกตั้งให้ทำหน้าที่เป็นนายกเทศมนตรีเมืองบ้านฉาง เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปตามพระราชบัญญัติเทศบาล 2496 แก้ไขเพิ่มเติม ถึงฉบับที่ 14 พุทธศักราช 2562 มาตรา 48 ทศ กำหนดให้นายกเทศมนตรีแถลงนโยบายต่อสภา เทศบาลก่อนรับหน้าที่ ผมได้กำหนดนโยบายในการบริหารงานการพัฒนาเทศบาลเมืองบ้านฉาง ในช่วงระยะเวลา 4 ปี นับแต่นี้เป็นต้นไป เพื่อการดำเนินการตามอำนาจและหน้าที่ ของเทศบาล ภายใต้ระเบียบข้อบังคับที่เกี่ยวข้อง โดยยึดนโยบายของรัฐ โดยเฉพาะรัฐบาล ในยุทธศาสตร์และการพัฒนาประเทศตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ 12 พุทธศักราช 2560 ถึงพุทธศักราช 2564 ในกรอบยุทธศาสตร์การพัฒนาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ของจังหวัดระยอง และยุทธศาสตร์การพัฒนาของจังหวัดระยอง เป็นหลักในการกำหนดนโยบายในการบริหาร การพัฒนาที่จะให้มีการสอดคล้องซึ่งกันและกัน กับทั้งปัญหาในเขตพื้นที่ รวมทั้งความต้องการในการพัฒนาทุกๆด้าน โดยมุ่งการพัฒนาที่เป็นไปตามความต้องการ ของประชาชน และยุทธศาสตร์ของชาติ ในพื้นที่บ้านฉางจังหวัดระยอง ท่านประธานที่เคารพครับในช่วงเวลาที่ผ่านมา เทศบาลเมืองบ้านฉางมีการขยายตัวของชุมชน มีโครงการหมู่บ้านจัดสรรเกิดขึ้น มีประชากรเข้ามาพักอาศัย ในพื้นที่ บ้านฉางเป็นจำนวนมาก นับวันมีการเพิ่มจำนวนประชากรมากขึ้น มีด้านธุรกิจอุตสาหกรรมพาณิชยกรรม สนามบิน ทานท่าเรือ การรถไฟเกิดขึ้นมากมาย ผมตระหนักว่าภายใต้ความเจริญเติบโตของชุมชนเมือง มีปัญหา ที่รอการแก้ไขและการพัฒนาที่จะต้องก้าวหน้าต่อไป ดังนั้นในช่วงเวลา 4 ปีต่อไปนี้ กระผม จึงขอกำหนดนโยบายในการพัฒนาบ้านฉาง ควบคู่ไปกับการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างสมดุล โดยเป้าหมายเพื่อให้เมืองบ้านฉาง เป็นเมืองที่น่าอยู่เป็นเมืองแห่งสุขภาพ และเป็นเมืองที่พักอาศัย มีสภาพแวดล้อมที่ดี ปลอดจากมลภาวะ มีคุณภาพชีวิตที่ดี โดยเฉพาะเรื่องการจัดการศึกษา เรื่องการสาธารณสุข ให้ได้มาตรฐานและรักษาประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นที่ดีงาม ที่มีอยู่ตั้งแต่ในอดีตมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งจะต้องดำรงคงไว้ต่อไป โดยอาศัยการทำงานที่มีส่วนร่วม กับพี่น้องภาคประชาชน ชุมชน สมาชิกสภาเทศบาลการประสานงานที่ต้องร่วมมือกับทางราชการหรือส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วนของราชการ เพื่อให้การบริหารงานของเทศบาลเมืองบ้านฉาง บรรลุไปตามเป้าหมายที่ได้นำเรียนข้างต้น กระผมได้กำหนดนโยบายในการบริหารไว้ 7 ข้อดังต่อไปนี้ ข้อที่ 1 ด้านความมั่นคง จะพัฒนาและส่งเสริมประชาชนทุกภาคส่วน ให้มีความร่วมมือ ในการแก้ปัญหา การสนับสนุน และส่งเสริมการปกครองระบอบประชาธิปไตย ที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขสูงสุด โดยจัดกิจกรรม นิทรรศการ น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ไทย ข้อที่ 2 ด้านระบบคมนาคมและโครงการโครงสร้างพื้นฐาน ให้ประชาชนได้รับความสะดวกและปลอดภัย ในการเดินทางสัญจร รวมทั้งระบบสาธารณูปโภค สาธารณูปการที่มีคุณภาพมีมาตรฐาน และทั่วถึง ปรับปรุงเส้นทางคมนาคม พื้นที่อย่างต่อเนื่อง เพื่อเชื่อมโยงเครือข่ายการคมนาคมระหว่างเมืองบ้านฉางกับท้องถิ่นใกล้เคียง รวมทั้งโครงการของ EEC ก่อสร้างปรับปรุงถนนสาธารณะ ให้เป็นถนนที่ได้มาตรฐาน พร้อมระบบท่อระบายน้ำไฟฟ้าส่องสว่าง ก่อสร้างปรับปรุงสะพานทางเดินเท้าในชุมชน จัดให้มีอุปกรณ์ด้านการอำนวยความสะดวกทางจราจร เครื่องหมายบอกเส้นทางหลัก และเส้นทางลัด สัญลักษณ์ แจ้งสถานที่สำคัญที่ชัดเจน ปรับปรุงและพัฒนาระบบประปาให้ได้มาตรฐานและทั่วถึง โดยการเสนอการประปาส่วนภูมิภาค และโครงการของ EEC ให้ขยายประปาทั่วทั้งอำเภอบ้านฉางไม่ใช่เฉพาะอำเภอบ้านฉาง ซึ่งพี่น้องประชาชนก็จะได้รับน้ำประปาใช้ แล้วก็ที่มีประปาอยู่แล้ว เราก็จะไปสำรวจ เพื่อที่จะให้มีการแก้ไขท่อประปาเก่าให้เป็นท่อประปาใหม่ มากยิ่งขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้น เพื่อรองรับโครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออก Eastern Economic Corridor หรือ EEC ในด้านที่ 3 ด้านการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมเมือง พัฒนาเมืองบ้านฉางให้เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยที่มีสภาพแวดล้อม ที่สะอาดสดใส ปลอดจากมลภาวะ โดยเร่งรัดพัฒนาระบบป้องกันน้ำท่วม พื้นที่ลุ่มต่ำและรับฟังจากสมาชิกสภาเทศบาลเมืองบ้านฉาง ในการปรับปรุงระบบระบายน้ำในที่ชุมชน ที่ประสบปัญหาน้ำท่วมซ้ำซาก แก้ไขปัญหาน้ำเน่า ด้วยการเสนอให้กับโครงการของ EEC ทำระบบระบายน้ำรวมของอำเภอบ้านฉาง ในพื้นที่ของเทศบาลตำบลบ้านฉางหรือเทศบาลตำบลพลา ซึ่งจะเป็นระบบระบายน้ำรวมของอำเภอบ้านฉางทั้งอำเภอต่อไปในอนาคต ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะดูแลรักษาคลองสาธารณะ ให้มีความสะอาด และท่อระบายน้ำปรับปรุงภูมิทัศน์ของบ้านเมือง สร้างความสะอาดร่มรื่น โดยการเพิ่มพื้นที่สีเขียว จะปลูกป่าชุมชนเพื่อให้พี่น้องประชาชนในเมือง ได้มีปอด ในการพักอาศัยในการใช้ออกซิเจนเพื่อที่จะดำรงชีพต่อไปในอนาคต และมีการจัดการน้ำในคลองให้สะอาดปราศจากมูลฝอยวัชพืช ปรับปรุงและจัดเก็บกำจัดขยะมูลฝอยให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ลดปริมาณขยะที่ตกค้าง รวมทั้งส่งเสริมให้ประชาชน มีการร่วมกันแก้ไขปัญหา เพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วม และมีความรักในท้องถิ่นของตนได้มากขึ้น โดยคัดแยกขยะและขจัดขยะอันตราย ที่จะได้รับความร่วมมือจากบริษัทปตท.ต่อไปในอนาคตเป็นต้น ด้านที่ 4 ด้านการพัฒนาสังคมและคุณภาพชีวิต ยกระดับให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี ด้านการสาธารณสุข สวัสดิการ ส่งเสริมความรู้ ให้การดูแลสุขภาพอนามัยพี่น้องประชาชน จัดบริการส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรค เชิงรุก ให้กับพี่น้องประชาชนในทุกๆโรคที่ จะต้องมาเกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชน คนไทยซึ่งอยู่ในเขตภาคประเทศโซนร้อน และนักเรียนหรือผู้สูงวัยอย่างทั่วถึง พัฒนาศักยภาพด้านการสาธารณสุข สนับสนุนดำเนินการกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ส่งเสริมดูแลอนามัยสิ่งแวดล้อม พัฒนาคุณภาพชีวิต ผู้สูงวัย ผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาส ให้มีโอกาสได้กลับมามีความสุขและมีชีวิตในการทำงาน มีคุณภาพมากขึ้นกว่าเดิม ทำฐานข้อมูลเฉพาะกลุ่ม เพื่อพัฒนาบริการเตรียมความพร้อมกับผู้สูงวัย เร่งรัดการบริการ การสวัสดิการและเบี้ยยังชีพ ซึ่งได้รับการดูแลจากรัฐบาล และหลักประกันรายได้ผู้สูงอายุ ให้บริการส่งเสริมความรู้กับผู้สูงอายุ ให้การดูแลสุขภาพผู้สูงอายุ นักเรียนเยาวชน พี่น้องประชาชน เป็นกลุ่ม และเป็นวัย และการให้ความรู้ด้านสวัสดิการสังคม เพื่อให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนต่อไป โดยเฉพาะด้าน เรื่องของ ไฮเทคโนโลยีดิจิตอล ซึ่งจะให้ความรู้กับพี่น้องประชาชน เรื่องการดูแลพี่น้องประชาชน เป็นสวัสดิภาพของพี่น้องประชาชน เป็นสวัสดิการของพี่น้องประชาชน ตามที่รัฐบาลได้มีนโยบาย ในหลายๆโครงการที่ผ่านมาและต่อไปในอนาคต 5. ด้านการศึกษา การกีฬา การศาสนา การศิลปะ การอาชีพ วัฒนธรรม ประเพณี และภูมิปัญญาท้องถิ่น จะเปิดโอกาสทางการศึกษาให้กับบุตรหลาน โดยผลักดันส่งเสริมและหนุนการศึกษาระดับอนุบาล ระดับประถม ระดับมัธยม และอาจถึงขั้นระดับปริญญาตรี ซึ่งจะขอความร่วมมือจากมหาวิทยาลัย ต่างๆของรัฐและเอกชน โดยจะอาศัยการทำความร่วมมือร่วมกัน เช่นกับมหาลัยบูรพา มหาลัยนเรศวร และมหาลัยอื่นๆเป็นต้น ปรับปรุงและเพิ่มศักยภาพศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ก่อนวัยเรียนที่มีอยู่ ให้เด็กได้พัฒนาคุณภาพตั้งแต่เด็ก มีการเตรียมความพร้อมเพื่อเพิ่มขีดความสามารถต่อไป และเป็นผู้ใหญ่ที่ดี การที่จะได้รับความรู้ความสามารถต่อไปในอนาคต ดูแลเด็ก ดูแลศูนย์เด็กเล็ก เพิ่มเติมรองรับปริมาณเด็กที่เพิ่มมากขึ้น โดยให้ครอบคลุมพื้นที่ของเทศบาล และผลักดันให้มีการฝึกอบรม หรือโรงเรียนทักษะทางด้านกีฬา เพื่อพัฒนาสู่อาชีพ สร้างระบบการศึกษาเพื่อเป็นเลิศทางวิชาการ เน้นการสร้างและพัฒนาจัดทำ สถาบันการศึกษา ที่มีความเชี่ยวชาญและโดดเด่น เฉพาะสาขาสู่ระดับนานาชาติ และอาจจะทำ MOU ร่วมกับต่างประเทศ ซึ่งเป็นมหาลัยต่างประเทศที่จะนำพาความรู้ความสามารถแลกเปลี่ยนกับประเทศไทย ในการพัฒนาฝึกอาชีพ ในการพัฒนาทางภาษา ในการพัฒนาทางการกีฬา และในการพัฒนาความรู้ความสามารถอื่นที่เราพึงจะได้รับ ในการพัฒนาฝีมือแรงงาน โดยเฉพาะการพัฒนาฝีมือแรงงานที่เตรียมรองรับ EEC ในเรื่องของการศึกษา ทางด้านการศึกษาของ การซ่อมเครื่องบิน นะครับ การซ่อมอากาศยาน นะการซ่อมรถไฟฟ้าระดับ รถไฟฟ้าความเร็วสูงนะครับ แล้วก็ ในเรื่องอื่นๆ หรือการต่อเรือด้วยไฟเบอร์กลาสต่อไปในอนาคต ซึ่งเป็นโครงการที่จะต้องนำมาพูดคุยและวางแผนร่วมกับชุมชนต่อไป การสร้างเครือข่ายความร่วมมือทางวิชาการ แลกเปลี่ยนนักเรียนระหว่างประเทศ แลกเปลี่ยนนักเรียนในเมือง แลกเปลี่ยนนักเรียนในโรงเรียนในแต่ละพื้นที่ เพื่อนักเรียนได้เกิดทักษะ เกิดความรู้ เกิดการแข่งขัน และมีความตั้งใจพยายาม ที่อยากฝึกฝนตนเองให้เก่งวิชา ให้เป็นเลิศทางวิชาการ และวัฒนธรรมที่ดีงามต่อไป สนับสนุนบุคลากรทางการศึกษา เพิ่มความแข็งแกร่งทางวิชาการในทุกๆด้าน ถึงอาจจะถึงขั้นเป็นศูนย์ฝึกอบรมอย่างใดอย่างหนึ่ง และทดสอบสมรรถนะในพื้นที่ทางภาคตะวันออก ปลูกฝังค่านิยมและวัฒนธรรม โดยให้ชุมชนเป็นฐาน ผู้นำชุมชนมีคุณธรรม มีจริยธรรม มีการทำประโยชน์สาธารณะ จัดระเบียบสังคม เยาวชนมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม ส่งเสริมประชาชนมีจิตสาธารณะมากขึ้น รับผิดชอบส่วนรวมมากขึ้น รู้หน้าที่ตนเอง ยอมรับความหลากหลายมากขึ้น เห็นคุณค่าทุกอาชีพ ให้ความสำคัญกับทุกอาชีพมากขึ้น เน้นประกอบอาชีพเพื่อพึ่งพาตนเองได้ ส่งเสริมให้ผู้สูงอายุเป็นพลังในการขับเคลื่อน ในการพัฒนาบ้านเมืองและคุณภาพชีวิต มีการทำงานหลังเกษียณ เพิ่มทักษะในอาชีพเพื่อหารายได้ เสริมสร้างคุณภาพ ฟื้นฟูสุขภาพ ดูแลและป้องกันโรคของผู้สูงอายุ ด้านที่ 6 ด้านการจัดระเบียบชุมชน สังคม และการรักษาความสงบเรียบร้อย ให้ประชาชนได้รับความสะดวกปลอดภัยในการดำรงชีวิตในสังคมที่มีความสุขกายสุขใจ ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินมากขึ้น ตั้งศูนย์ควบคุมสั่งการเพื่อควบคุมระบบกล้องวงจรปิด ระบบเสียงตามสายครอบคลุมทั้งพื้นที่ในเขตเทศบาลเมืองบ้านฉาง หน่วยงานด้านการสื่อประชาสัมพันธ์ จัดตั้งสายด่วนรับแจ้งเหตุด่วนเหตุร้าย อุทกภัย วาตภัย สาธารณภัย สี่มุมเมือง และให้ความร่วมมือกับทุกหน่วยงาน และอาจจะถึงขั้นจัดตั้ง ศูนย์อพยพในพื้นที่ของเทศบาลเมืองบ้านฉาง เพื่อรองรับการอพยพเมื่อเกิดเหตุของนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องนี้มีความสำคัญมาก ที่จะต้องมีศูนย์อพยพ และก็มี สิ่งต่างๆประกอบเป็นการอำนวยความสะดวกกับพี่น้องประชาชน หากเกิดเหตุที่นิคมอุตสาหกรรมใดๆก็ตาม เพื่อให้ชุมชนได้มีส่วนร่วมเสนอแนวทางการพัฒนาท้องถิ่น ตั้งงบประมาณตามความต้องการและข้อเสนอแนะ ของพี่น้องประชาชนของสมาชิกสภาเทศบาลทุกท่าน ตามความเหมาะสมของแต่ละชุมชน ส่งเสริมสนับสนุนองค์กร หน่วยงานอาสา ภาคประชาชน หน่วยกู้ชีพ กู้ภัย เพื่อให้การดูแลทรัพย์สินประชาชน ได้มากยิ่งขึ้น ด้านที่ 7 ด้านการบริหารจัดการที่ดีและบริการสาธารณะ ให้ราชการมีในสังกัดสามารถดำเนินงานตามนโยบาย และการจัดบริการสาธารณะให้แก่ประชาชน ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ถูกต้องรวดเร็ว เป็นธรรมให้กับพี่น้องประชาชน ทั่วถึงโปร่งใส คุ้มค่า โดยมีการวางแผนพัฒนาบริการทุกด้านอย่างต่อเนื่อง ในอำนาจหน้าที่ของเทศบาล ที่สามารถกระทำได้ตามพระราชบัญญัติเทศบาล การพัฒนาระบบข้อมูลเชื่อมโยงการบริการ ข้อมูลข่าวสาร การรับเรื่องราวร้องทุกข์ ซึ่งจะกำหนดไว้ในพื้นที่ 4 มุมเมืองของเทศบาลเมืองบ้านฉาง การปรับปรุงฐานข้อมูล เช่น ข้อมูลภาษีเพื่อพัฒนาการจัดเก็บภาษี จัดเก็บรายได้ เพื่อพี่น้องประชาชนมาดำเนินการต่อไปในอนาคต ข้อมูลด้านการช่าง การผังเมือง ข้อมูลด้านการสาธารณสุขสิ่งแวดล้อม สนับสนุนให้ประชาชนเรียนรู้ด้านดิจิทัลของชุมชน สนับสนุนให้ประชาชนได้เรียนรู้ ด้านสาธารณสุขของชุมชน เพิ่มศักยภาพความรู้ความสามารถให้แก่ชุมชน เยาวชน นักเรียนนักศึกษา และผู้สูงวัย ท่านประธานสภาที่เคารพกระผมขอเรียนต่อสมาชิกสภาเทศบาลเมืองฉางว่า การกำหนดนโยบายดังกล่าวที่ผมได้นำเรียนท่านไปเมื่อสักครู่ อยู่บนพื้นฐานข้อมูล ของการปฏิบัติได้จริง ตามภารกิจและอำนาจหน้าที่ ตามพระราชบัญญัติเทศบาลที่กำหนดไว้ และระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาท้องถิ่น ผมมีความตั้งใจจะพัฒนาบ้านฉาง ให้เจริญก้าวหน้าบรรลุนโยบาย และเป็นผลบังเกิดในทางปฏิบัติ และยินดีที่จะให้ความร่วมมือกับสมาชิกสภาเทศบาลเมืองบ้านฉางทุกท่าน ในการพัฒนาบ้านฉางให้เจริญก้าวหน้าต่อไป ทั้งนี้ อยากจะกราบเรียนท่านประธานสภา ผ่านไปยังสมาชิกสภาเทศบาลเมืองบ้านฉางว่า ผมมีความตั้งใจจริงและมีความจริงใจ ในการกลับมาพัฒนาเมืองบ้านฉาง ให้เป็นเมืองที่น่าอยู่ในอนาคต ให้เป็นเมืองที่เรียกได้ว่าเมืองแห่งสุขภาพ หรือเมือง Healthy City แล้วก็ Sustainable City เน้นไปเรื่องของสุขภาพ เน้นไปเรื่องการศึกษา เพื่อรองรับ EEC ที่เป็นพระราชบัญญัติ และมีความสำคัญต่อการพัฒนาภาคตะวันออกทั้งภาค เราอยู่ใกล้กับสนามบินพาณิชย์ อยู่ใกล้กับการท่าเรือนะครับ แล้วก็อยู่ใกล้กับท้องทะเล เพราะฉะนั้นการคมนาคมต่างๆ มารวมกันตรงบ้านฉาง หากมีการพัฒนาที่รองรับ EEC ได้ บ้านฉางก็จะเป็นจุดศูนย์รวมที่สำคัญ และการพัฒนาบ้านฉางต้องพยายามที่จะไม่ซ้ำ กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นในทุกๆด้าน ควรจะมีอะไรโดดเด่นขึ้นมา เพื่อทำให้บ้านฉางมีข้อโดดเด่น สิ่งสำคัญมากที่สุด และอยู่ใกล้สนามบินพาณิชย์รองรับการท่องเที่ยวมากก็คือด้านสุขภาพ ด้านการท่องเที่ยว ด้านการศึกษา เพราะใกล้สนามบินพาณิชย์ นี่จึงขอนำเรียนให้ ท่านประธานสภาและสมาชิกสภาเทศบาล รวมทั้งหัวหน้าส่วนการงานได้รับทราบในเบื้องต้นขอบคุณครับ
การแถลงนโยบาย ถือว่าที่ประชุมรับทราบโดยไม่ต้องลงมตินะครับ ต่อไประเบียบวาระที่ 4 เรื่องการคัดเลือกคณะกรรมการสภาเทศบาล ขอเชิญเลขานุการสภาเทศบาลชี้แจงระเบียบข้อบังคับ ขอเชิญครับ
เรียนท่านประธานสภาเทศบาลที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่าน ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยข้อบังคับการประชุมสภาท้องถิ่น พ.ศ. 2547
เทศบาลช่วยรับงานปกครองท้องถิ่นเพื่อสังคมประชาทั้งสิ้นมีชีวิตสุขสันต์ทั่วไป ปรับปรุงเมืองให้ประเทืองและงามวิไลบ้านอาคารหนทางน้ำไฟเรื่องรุ่งไกลนักหนา เทศบาลช่วยรับงานมากมายหลายด้านเกิดหรือตายวุ่นวายย้ายบ้านเทศบาลต้องรับแจ้งมา เราทำการอนามัยพร้อมไปทุกคราเพื่อนครวิวัฒนาเป็นขวัญตาชนไกลๆเทศบาลคือบันไดของการปกครองตามคันลองแห่งวิถีประเพณีประชาธิปไตย เพื่อฝึกฝนพลเมืองให้จำฝังใจ ด้วยการรับงานทำไปเพราะตนเองได้เป็นสำคัญ